อาจารย์ครับ ผมเอารายงานมาส่งครับ รายงานปลายภาคครับ
มันเลยเวลามาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ครูรับงานของเธอไม่ได้หรอก
ถ้าอาจารย์ไม่รับ ผมก็ไม่จบ4 ปีสิครับ
เธอจะจบกี่ปีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับครู ในเมื่อเธอเป็นคนไม่รักษาเวลาเองนี่ครูช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก
แต่ผมสายแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็รีบที่สุดแล้วด้วย วันนี้รถติดมากเลยนะครับ
รถติด ญาติป่วย อกหัก รักคุด มันก็แล้วแต่เธอจะอ้าง แต่ประเด็นที่สำคัญคือคุณน่ะเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา คุณอยู่ Pee Si แล้วนะ ถ้าปล่อยให้คุณจบออกไปแล้วไปทำงานทำการ คนน่ะเขาจะด่ามาถึงมหาวิทยาลัยได้
ผมสายแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ มันคงสรุปไม่ได้หรอกครับว่าผมจะกลายเป็นคนอย่างนั้น
จะสรุปได้หรือไม่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องของครู เพราะครูฟันธงลงไปแล้วว่าเธอเป็นคนยังไง
อาจารย์พูดอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์สิครับ
แล้วอะไรแหละที่แฟร์ การที่ครูรับงานของเธอ แล้วทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ อันที่จริงเธอไม่มีสิทธิ์มายืนต่อปากต่อคำกับครูอย่างนี้นะ มันออกจะมากเกินไปหน่อย
ผมขอโทษครับ คือผม
เธอไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงกับครู เธอเตรียมจบ5 ปีได้เลย ออกไปได้แล้ว เด็กสมัยนี้แย่จริงๆเลย ไม่รู้จักเวล่ำเวลา และยังไม่มีสัมมาคารวะอีก
แต่ก็น่าเห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่กฎก็ต้องเป็นกฎนะ ไม่งั้นน่ะเราจะตั้งกฎมาเพื่ออะไร
แต่เราไม่จำเป็นต้องทำตามกฎทุกอย่างก็ได้นี่ครับ กฎทุกอย่างย่อมยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม
แต่คนที่จะตัดสินว่ายืดหยุ่นได้หรือไม่ได้ ก็คือผู้ที่ออกกฎไงล่ะ
แต่ผมว่ามันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็แล้วแต่ผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาด้วยครับ
แล้วมันยังไงล่ะ
ตามความเห็นของผมนะครับ การที่อาจารย์ทำแบบเนี้ยมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย ทำไมอาจารย์ไม่ยอมรับงานเขา แต่ไปหักคะแนนทีหลัง เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอีก1 ปี หรือว่า อาจารย์เห็นว่าเวลามันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญครับ
ครูไม่เถียงหรอกนะว่าเวลาไม่สำคัญ แต่ครูจะทำให้เขาเห็นว่าเวลาน่ะมันสำคัญแค่ไหน
โดยการทำให้เขาเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีก1 ปีงั้นเหรอครับ
เธอกำลังล้ำเส้นครูนะ เธอลืมแล้วเหรอว่าเธอเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง
ผมเชื่อว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อาจารย์จะตัดสินใจใหม่
เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าเมื่อย้อนเวลากลับไปแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น
อาจารย์ครับ ผมเอารายงานมาส่งครับ รายงานปลายภาคครับ
มันเลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ครูรับงานของเธอไม่ได้หรอก
ถ้าอาจารย์ไม่รับ ผมก็ไม่จบ4 ปีสิครับ
เอาล่ะ ครั้งนี้ครูจะให้โอกาสเธอ แต่เธอต้องระวังนะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ขอบคุณอาจารย์มากครับ ผมสัญญาว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ
อาจารย์ เห็นอาจารย์บอกว่า deadline อยู่ที่4 โมงไม่ใช่เหรอครับ นี่มันก็เลยมาต้องครึ่งชั่วโมงแล้ว ทำไมอาจารย์ยังคงรับงานเขาอยู่อีกล่ะครับ
ครูว่ามันแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ ครูว่ามันยืดหยุ่นได้
ถ้ายืดหยุ่นได้แล้วกฎมันจะมีไว้ทำไมล่ะครับ
คือ
แล้วถ้านายต้องตัดสินตัวนายเองบ้าง นายอยากให้เรื่องนี้ออกมาเป็นแบบไหนล่ะ?